สวัสดีค่ะ พบกับพรพิมล ชาแนลนะคะ วันนี้ก็จะพามาทำตำซั่วขนมจีนค่ะ ใส่แตงกวานะคะ ก็มีแตงกวานะคะ แตงกวาแล้วก็ขนมจีน น้ำปลาร้า แล้วก็พริกป่นนะคะ มะนาว มะเขือเทศ พริกกระเทียม แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นแล้วก็เอาพริกกระเทียมลงไปโขลกก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ตำพริกละเอียดแล้วนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปแล้วนะคะ ต่อไปก็ตามด้วยมะนาวนะคะ ใส่มะนาวลงไป ใส่เปลือกด้วยนะคะ จะได้หอมๆ ใส่มะนาวแล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศนะคะ ตามด้วยมะเขือเทศใส่ลงไป ตามด้วยน้ำปลาร้านะคะ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกป่นนะคะ พริกป่นนี้เพิ่มความหอมนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ก็คลุกเคล้าเบาๆนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยแตงกวานะคะ ใส่แตงกวาลงไป อากาศหนาวๆนะคะ ได้เมนูนี้นะคะ คลายหนาวได้เลยนะคะ แซ่บๆ เอารสชาติแบบจัดจ้านนิดนึงนะคะ แล้วก็ตำก่อนนะคะ ตำคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันก่อน ขนมจีนเราจะใส่ทีหลังนะคะ แค่กดๆก็พอนะคะ ไม่ต้องไปตำมากเนาะ เดี๋ยวจะเละแล้วก็ไม่อร่อย จะไม่น่ากินนะคะ ก็คลุกๆแบบนี้นะคะ แค่นี้ก็น่ากินแล้วนะคะ สีสันนะคะ เดี๋ยวขอชิมก่อน ชิมน้ำก่อนนะคะ ชิมน้ำส้มตำก่อน รสชาติพอดีแล้วค่ะ อร่อยแล้วนะคะ รสชาติอร่อยแล้ว เราก็ใส่ขนมจีนลงไปนะคะ ใส่ขนมจีนลงไป ถ้าเราทำบ่อยๆ เราก็จะรู้เนาะ รสชาติอันไหนที่เรากินแล้วอร่อย เราก็จะจำได้ว่าใส่แค่ไหนแค่ไหนนะคะ แล้วเราก็คลุกเคล้านะคะ คลุกเคล้า ใช้ทัพพีก็ได้นะคะ เพราะว่าทุกอย่างเข้าเครื่องกันหมดแล้วเนาะ เราก็ใช้ทัพพีคนๆ นะคะ คนคลุกขนมจีนให้เข้ากันกับน้ำส้มตำ น่ากินจังเลยนะคะ ดูรสชาติสิคะ ดูสีสันนะคะ สีสันน่ากินมากๆ เลยนะคะ แซ่บๆ เผ็ดๆ นะคะ นัวๆ เลยนะคะ ตำซั่วขนมจีนใส่แตงกวา น้ำส้มตำแบบข้นๆ เลยนะคะ อยู่ข้างล่างน้ำส้มตำ ขนมจีนดูดน้ำส้มตำไปหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะตักใส่จานนะคะ ตักใส่จานค่ะ ตักใส่จานนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ สีสันน่ากินมากๆ เลย แซ่บๆ นัวๆ นะคะ ว้าว จานใหญ่ๆ เลยนะคะ จานใหญ่ๆ เลย โอ้ เสียงครก <laughs> เสียงตัก ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตำซั่วขนมจีนใส่แตงกวา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพรพิมล ชาแนลด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้โชคดีมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ ปังๆ กันทุกๆ คนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ